ครับทดสอบความเร็วรถ กอล์ฟไฟฟ้าระบบ AC นะครับ ไปครับ
10 13 15 16 7 18 18 19 20 21
ก็ประมาณ 15 วินาทีนะครับ ครับรถกอล์ฟไฟฟ้านะครับ ขณะระบบ AC motor ขณะทดสอบ เข้าทุ่งหญ้ารกหรือภาษาทางกอล์ฟก็เรียก rough เนี่ยนะครับ ว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ดีแค่ไหนนะครับ นะ แล้วก็ สบายๆนะครับเข้ารกเข้าพง นะครับ เรานำของยี่ห้อขับคานะครับมา conversion จากระบบ DC motor 48 โวลต์เป็นระบบ AC motor 48 โวลต์นะครับ นะฮะ ก็เห็นสมรรถนะครับของระบบ AC motor นะครับ ก็ระบบ AC motor เนี่ย จะประหยัดแบตเตอรี่ ของ DC เนี่ย ได้มากกว่าถึง 30% นะครับ ครับตอนนี้เรามาถ่ายบน ตัวรถเลยนะฮะโอ้โหฮะโยกน่าดูแล้วนะฮะ อันนี้วิ่งเข้านะหญ้าสูงนี่ขนาดนี้แล้วนะลุยเข้าไปได้เลยนะฮะ หญ้าสูงประมาณสักฟุตหนึ่งฮะ แล้วก็มีหลุมมีบ่อมีเนิน นะฮะก็ไต่สบายนะครับ แรงบิดสูงนะครับสำหรับตัว AC motor นะครับ เป็น AC motor ชนิดที่เรียกว่า induction motor นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนไต่เนินกันอีกทีหนึ่งให้ดูนะครับ โอ้ ลองลุยเข้าลึกๆกันเนี่ยโอ้โห โอ้โหใช้ได้ อย่างนี้ได้ โอเค เอาละ ครับการทดสอบไต่เนินดินนะครับของรถกอล์ฟระบบ AC motor นะครับ คือด้านขาลงเนี่ยตอนขับลงเนี่ยจะลักษณะจะใช้ engine brake นะครับ คือเราจะไม่แตะเบรกเลยนะครับเราจะใช้ตัว AC motor นี่เป็นตัวเบรก เอาไว้ มือคนขับเราจะมือใหม่นิดนึงนะครับ องศาที่ไต่ตรงนี้ก็ประมาณจะสักเกือบ20 องศาได้นะครับ ตอนที่ขับลงมานี่นะครับไอตัวระบบเองจะ regen เอาไฟฟ้าชาร์จกลับเข้าไป ในแบตเตอรี่นะครับหลักการคล้ายๆกับ Prius ของ Toyota นะครับเพราะเป็นระบบ AC เหมือนกันนะครับ ครับรถกอล์ฟไฟฟ้าระบบ AC motor นะครับหรือรถไฟฟ้าระบบ AC motor นะครับ ขณะทดสอบบนทางลูกรังนะฮะ คือทางลูกรังเนี่ยจะกินพลังงานมากกว่าทางเรียบนะครับ เป็น เนื่องจาก แรงต้านจะมากกว่านะครับ กินพลังมากกว่าและความเร็วก็ทำได้ช้ากว่า
ขับใส่หลุมอย่างเดียวเลย
ครับก็อยากจะ เชิญชวนนะครับ อันนี้ถ่ายอยู่บนรถกอล์ฟไฟฟ้าระบบ AC นะครับ และอยากจะเชิญชวนท่านที่ มีความสนใจใน การรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับและท่านที่มี กำลัง ในส่วนที่จะ มา conversion จาก ระบบเดิมนะครับที่เป็น DC เนี่ยเพื่อ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ 30% นะครับจากระบบเดิมที่เป็น DC motor เนี่ย ก็ มาให้ทาง tworldtech ของเราเนี่ย conversion ให้นะครับ และนอกจากนั้นสำหรับท่านที่สนใจอยากจะสร้างเป็นรถไฟฟ้า ก็ทางเราก็ยินดีจะสนับสนุนครับ ในการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นเราทุกคนต้องช่วยๆกันนะครับท่านใดมีกำลังซื้อ ท่านใดมีความสนใจ ก็ควรจะเริ่มก่อนนะครับบางครั้งจะพบว่าการ ที่เรามา ช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นการลงทุนที่มันสูงนะครับถ้าเทียบกับ พาหนะทางไฟฟ้าที่เป็นระบบน้ำมันเดิมๆอยู่แล้วเนี่ย ทางผมเองก็เข้าใจนะครับ แต่ว่า มันต้องเริ่มอย่างนี้แหละครับ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่คนไทยหนึ่งคนเนี่ย สามารถที่จะมีช่องทางให้ท่าน ได้ช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ย ในด้วยเทคโนโลยีที่ ใกล้เคียง ประเทศชั้นนำ ทั้งหลายนะครับ ประเทศเรานั้นเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ก็ มีความ สนใจที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับมาช่วยกัน ซึ่งระบบที่เราทำนั้นเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เพราะนั้น การที่จะ ทำนั้นเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพนั้น มันช่วยลดการใช้พลังงานมากนะครับ เราก็จะถ่ายบรรยากาศอยู่บนรถกอล์ฟไฟฟ้านะครับ ผมจะใช้คำว่า AC motor Electric Vehicle แล้วกันนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วระบบ ขับเคลื่อนไฟฟ้านั้นมันมีหลายวิธีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DC motor หรือจะเป็น DC brushless หรือว่าจะเป็น PMSM นะครับ ก็มีหลายวิธี แต่ว่าวิธีที่เหมาะกับประเทศไทยนั้นสำหรับผมเองคิดว่า Induction Motor นั้นเหมาะที่สุด เพราะว่า 1 มีมานานแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่จะมารองรับ ค่อนข้างจัดหาได้ในประเทศได้ง่าย นะครับ แล้วก็มีความทนทานสูงนะครับ ถึงจะ โครงสร้างของมันจะใหญ่กว่า ระบบ DC brushless สักเล็กน้อยก็ไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่า Induction Motor นั้น ไม่มีการเสื่อมสภาพในระยะยาวนะครับ ถ้าเป็น PMSM หรือ DC brushless นั้นเป็นแม่เหล็กถาวรที่โรเตอร์นั้น ถ้าอุณหภูมิสูงไป แล้วก็ใช้งานนานไปนะครับ ตัวแม่เหล็กเองจะสามารถเสื่อมสภาพได้นะครับ แล้วก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ นะครับ ไม่สามารถจะผลิตเองในประเทศได้ นะครับนั่นเป็นข้อดี ของinduction motor นะครับ ส่วนประสิทธิภาพนั้นก็สูงถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัว 4,000 วัตต์ที่เรามาทำ conversion กับรถกอล์ฟคันนี้นะครับ ประสิทธิภาพ 84.5% นะครับ ประสิทธิภาพสูงมากนะครับ แล้วก็สำหรับรถไฟฟ้าระดับความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็น้ำหนักบรรทุก300 กิโลกรัมเนี่ย ก็เพียงพอสำหรับ การใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าเราจะ ไปตลาดไปรับลูกนะครับ ระยะ ไม่ไกลมากนะครับ ประมาณสัก ชีวิตประจำวันที่เราใช้สัก 40-50 โลนี่ก็เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้งานเนี่ย ถ้าเราใช้งาน 40-50 โลเนี่ย เราก็จะชาร์จไฟ2วันต่อครั้ง ก็หมายความว่า แบตเตอรี่ชุดนี้สามารถใช้งานได้ถึง 1,000 วัน 1,000 วันก็ประมาณ 3 ปีกว่า นะครับ แต่ในแง่ของ ถ้าเทียบสัดส่วน รถไฟฟ้าการใช้ไฟฟ้ากับน้ำมันแล้วนะครับ หลายๆคนหรือหลายๆคนหลายๆทางเขาจะคิดว่าประหยัดกว่าในแง่ของ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ สำหรับผมเองแล้วเนี่ยผมทดสอบจริงพบว่า เราไม่ได้บวกราคาแบตเตอรี่เข้าไปด้วยเราจะไปเปรียบเทียบโดยตรงอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ระยะทางกับ แบตเตอรี่ต้องมีความสัมพันธ์ด้วยนะครับเท่าที่ผมคำนวณดูเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรก็จะถ้าบวกราคาแบตเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะเท่ากับราคาน้ำมันนั่นเองนะครับแต่ว่า อยากให้มองในมุมของ คือโลกเรามันร้อนขึ้นทุกวันนะครับ คือบางคนจะรอให้มันถูกบางคนจะรอให้ประเทศชั้นนำเขานำเข้ามาขาย ก็ผมว่ามันคงไม่ทันนะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมก็แย่ขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะ ก็อยาก อีกอย่างทาง tworldtech เองก็สามารถ นำเทคโนโลยีสูงๆขนาดนี้มาให้ท่านได้ใช้แล้วเนี่ยก็อยากเชิญชวนให้มาช่วยกันนะครับ ทางเราก็เป็นคนไทยนะครับเราคิดราคาแบบไทยๆ แล้วอีกอย่างอุปกรณ์เกือบทุกชิ้นเนี่ย ก็สร้างและจัดหาในประเทศไทยเนี่ย เราก็สามารถ service ให้ท่านได้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับถ้าเกิดว่าไปนำอุปกรณ์ หลายๆชิ้นมาจากต่างประเทศเนี่ย หรือว่าอุปกรณ์หลักมาจากประเทศต่างประเทศเนี่ย ความยืดหยุ่นในการ บริการก็จะต่ำนะครับเพราะว่าต่างประเทศเองเขาก็จะมีข้อตกลง ในรายละเอียด เยอะแยะไปหมดนะครับทำให้การที่จะยืดหยุ่นในการที่จะบริการ สำหรับคนไทยนั้น ทำได้ยากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปดูเว็บไซต์ tworldtech.com นะครับ tworldtech.com เดี๋ยวเราจะขึ้น ตัวอักษรให้ทราบนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับวันที่ 11 เดือน 7 2555 ครับทดสอบเก็บระยะทาง รถกอล์ฟไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงนะครับ แรงดันของแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับสตาร์ทอยู่ที่ 52.2 โวลต์นะครับ ก็จะวิ่งที่ประมาณความเร็วเฉลี่ยอยู่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะฮะ เวลาขณะนี้ 15:56 น.นะครับ เราเซต GPS เอาไว้ที่ 0 กิโลเมตรนะฮะ ก็เดี๋ยวประมาณสัก 2-3 ทุ่มเนี่ยมาดูกันว่า ระยะทาง กับแบตเตอรี่เรา จะเป็นไปตามที่คำนวณไว้หรือเปล่านะครับ อ่ะไปครับ ครับขณะนี้เวลา 18.13 นะเราออกมาจะทำการทดสอบอะ ที่เวลา 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกาก็คือ 4 โมงเย็นนะครับตอนนี้วิ่งมาได้ ชั่วโมงกับอีก14 นาทีไอ้2 ชั่วโมง 14 นาทีนะครับ แรงดันในแบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ ครับแรงดันอยู่ที่ 49.9 นะครับเราสตาร์ทที่ 52 ก็หายแรงดันลดลงเหลือ 2 โวลต์นะครับ ส่วน ระยะทาง 2 ชั่วโมง 18 นาทีทำไปได้ 39.1 กิโลเมตรนะครับความเร็วสูงสุด 26 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าบวกลบ 3 กิโลเมตรในความเร็วสูงสุดนะครับแต่ระยะทางเนี่ยทำได้ 39.1 นะฮะ แรงดันแบตเตอรี่ก็หายไป 2 โวลต์ลดลงไป 2 โวลต์นะฮะ ก็เราจะลองทดสอบวิ่งให้มันได้ 80 กิโลเมตรนะครับ ครับทดสอบวิ่งมาได้ 2 ชั่วโมงกว่าๆครับ ก็จอดพักแป๊บหนึ่งครับ กินน้ำกินท่าจะได้ลุยกันต่อนะครับ ก็ทางที่ทดสอบส่วนใหญ่ก็เป็นทางยางมะตอยอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ มีขรุขระบ้างมีเรียบบ้างครับตลอด 40 กิโลเมตรที่ทดสอบนะครับ ครับภาพบรรยากาศถ่ายบนรถกอล์ฟไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็เราออกมาทดสอบขับกันตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับ ขณะนี้เวลาก็ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะ 3 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ก็ยังเหลือแบตเตอรี่เราให้วิ่งอยู่ประมาณสัก อีกสักครึ่งหนึ่งอะฮะยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ระยะทางที่ทำไปได้ก็40 กว่ากิโลเมตรแล้วครับความเร็วเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ อันนี้บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นๆมืดๆแล้วนะครับ ครับก็ บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นทุ่งนานะครับ แล้วสลับกับหมู่บ้าน ข้างหน้ามีสะพานให้เรา ทดสอบนะครับ กดสุดเลยนะครับแล้วครับ ก็ผ่านไปได้แบบ พอดีพอดีฮะ โอเคครับเดี๋ยว มาดูกันต่อว่าจะได้อีก80กิโลเมตรไหมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ ครับหลังจากที่ เราออกไปตอน4โมงเย็นนะฮะตอนนี้ก็เกือบ4ทุ่มแล้วนะครับ 21:40 น.ก็5ชั่วโมงกับอีก40นาทีนะครับ แรงดันที่เราสตาร์ทไว้ที่ 52.0 โวลต์นะฮะตอนนี้เหลืออยู่ที่ 47.8 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ขนาด120 แอมป์ฮาวไอ้160 แอมป์ฮาวครับ48 โวลต์ ระยะทางที่วิ่งได้ทั้งหมดครับ อยู่ที่ นะฮะมีการเคลื่อนที่เนี่ย4ชั่วโมง40นาที หยุดไป57นาทีนะครับ แล้วก็เวลาทั้งหมดเนี่ย ใช้ไป5ชั่วโมง38นาทีนะฮะที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับmoving average อยู่ที่17กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ overall นี่14กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับนี่ก็คือ การทดสอบรถไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงนะครับโอเคชัดแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะระยะทั้งหมดที่เราใช้ไป 83.4 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาวิ่งไป4ชั่วโมง40นาที เรายังเหลือ ไฟให้วิ่งอยู่ นะครับผมสำหรับผมคิดว่าไฟที่น่าจะวิ่งต่อได้เนี่ยอยู่ที่44โวลต์นะครับคือแบตเตอรี่หมดที่44โวลต์เพราะฉะนั้นเราจะเหลือ ไฟวิ่งอยู่ที่ 3.8 โวลต์นะครับเดี๋ยวจะวิ่งให้หมด ก็จากการคำนวณคร่าวๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ120กิโลเมตรนะครับทั้งหมดที่น่าจะทำได้ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าวันนี้จะทำทันวันนี้ก็ดึกแล้ว ครับหลังจากทดสอบ ทดลองขับมาทั้งหมด7ชั่วโมงครับ ก็ จากแรงดันที่แบตเตอรี่ที่52โวลต์นะครับเหลือ46โวลต์นะครับ ก็ หายไป6โวลต์ ถ้าแบตเตอรี่หมดอยู่ที่44โวลต์ก็เหลืออีก2โวลต์น่าจะวิ่งต่อได้อีกสัก2โวลต์นะฮะ นิดนึง ระยะทางที่วิ่งไปทั้งหมดนะครับอยู่ที่102กิโลเมตรนะครับ แม็กอยู่ที่19กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะเดี๋ยวให้ดู total นะ total dashboard ครับเนี่ยใช้เวลาไปทั้งหมด5ชั่วโมง59นาที56วินาทีนะครับ moving time นะครับ แล้วก็ stopping นี่หยุดกินข้าวกินน้ำแล้วก็จอดเลี้ยวจอดหยุดอะไรเนี่ย หมดไป1ชั่วโมงนะครับ total เวลาที่ใช้ทั้งหมดก็7ชั่วโมง8นาทีmoving average ก็คือเราความเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่เนี่ย17กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับoverall บวกหยุดด้วยก็14กิโลเมตร ก็สรุปว่านะครับวิ่งไป102กิโลเมตร สตาร์ทที่52โวลต์นะครับ ขณะนี้ในแบตเตอรี่เหลือไฟอยู่ที่46โวลต์นะครับเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วฮะพอหยุดรถแบตเตอรี่จะขึ้นมา ก็สามารถวิ่งต่อได้อีกประมาณสัก 10-20 กิโลนะฮะก็สรุปว่า ชาร์จไฟ1ครั้งเนี่ย น่าจะวิ่งได้ ไม่น้อยกว่า100กิโลเมตรนะครับ ไม่น้อยกว่า100กิโลเมตรนะฮะ นี่เป็นข้อเท็จจริงนะฮะสบายๆนะครับก็ ใน รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับวันนี้เหนื่อยมากเลยครับขับรถ7ชั่วโมง ขับรถไฟฟ้าเกิน100กิโลเมตรครับ ครั้งแรกในชีวิตครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับก็หลังจากที่มาทดสอบต่อในวันต่อมานะครับก็ปรากฏว่า แบตเตอรี่เหลือ43โวลต์นะครับ หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไมเลจที่เราทำได้ทั้งหมด100โอเคชัดแล้วครับ114กิโลเมตรนะครับความเร็วสูงสุด24กิโลเมตรก็คงไม่ใช่นะครับ คงประมาณ21โอเค114กิโลเมตรนะครับทำได้สูงสุดเราดูค่า average กันนิดนึง ความเร็วเฉลี่ยเราตกไปฮะเหลือ16กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับเวลาที่เราวิ่งไปทั้งหมดก็7ชั่วโมงเวลา moving คือ7ชั่วโมงครับวิ่งไป7ชั่วโมง ก็สรุปว่าฮะแบตเตอรี่แพ็ค1แพ็คเนี่ยนะครับ ใช้เวลาชาร์จ12ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่แพ็ค48โวลต์160แอมป์ฮาวครับ ชาร์จไป12ชั่วโมง วิ่งได้ 14 กิโลเมตร นะฮะระยะทาง 114 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดประมาณ 21 กิโลเมตร ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามเข้ามาชมนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูเว็บไซต์ tworldtech.com ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ